หนึ่งคุณวิทยาครับคุณวิทยานี่มีปัญหาบ้านหมุนได้เหรอฮะ
บ้านหมุนได้ค่ะ
โอ้ดีจังเลยนะฮะแต่ว่าไม่ดีคือมีไมเกรนมีกรดไหลย้อนนะฮะบ้านหมุนมันเป็นยังไงครับคุณวิทยาครับ
มันมีความรู้สึกว่ามันวูบลงไปเลยเงี้ยเหมือนเราตกเหวอ่ะ
นั่งอยู่เฉยๆ
จะนั่งจะยืนก็เหมือนกันมันวูบลงไปเลยอย่างเงี้ย
นึกอยากจะวูบก็วูบ
นึกอยากจะเป็นก็เป็น
คุณหมอบอกไหมครับว่ามี มีความผิดปกติของร่างกายส่วนไหนยังไง
คุณหมอไม่บอกอะไรอะค่ะ
แล้วเราไปหาหมอไหมฮะ
ไปค่ะ
แล้วบอกคุณหมออย่างนี้เหมือนกัน
บอกเหมือนกัน
แล้วคุณหมอบอกไงครับ
ฉีดยาค่ะ ทานยาเดี๋ยวหาย
เอ้า
<laughs>
อาจารย์ครับไอ้บ้านหมุนนี่มันคือโรคอะไรครับ
เอ่อมันจะเป็นโรคที่ระดับน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะหรือความดันในหูเนี่ยไม่เท่ากันคือหูของเรานี่มีสามชั้นชั้นนอกชั้นกลางชั้นใน
เออ ครับ
นะคะก็ชั้นที่เป็นขดหอยก็รับการฟังเสียง
อ่าฮะ
ชั้นที่เป็นรูปคล้ายๆเกือกม้ามันเหมือนกับเป็นเอ่อ เอ่อยังไงอะกระดูกอ่อนๆสามแท่งต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้จะอยู่ดูแลเกี่ยวกับการทรงตัว
ครับ
ค่ะซึ่งในนั้นมันก็จะมีระดับน้ำอยู่ระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งสองข้างมันจะเท่ากัน
ครับ
แต่ถ้าระดับน้ำในหูหรือแรงดันอะไรมันเพิ่มขึ้นมันมากขึ้นมีการคั่งของน้ำในหู
อืม
ตอนนี้การรับรู้การทรงตัวมันจะเสียไป
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่งอยู่อย่างนี้ก็เหมือนกับตัวเองหมุนติ้วอยู่
ใช่
เอ
นะคะหรือเหมือนมีลักษณะเหมือนตกเหวเพราะฉะนั้นคนที่เป็น
อ
ลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะให้นอนนิ่งๆแต่ถ้าเราข่
ใช
ยับปุ๊บก็เหมือนกับว่ากำลังวูบลงเหว
ใช่ใช่
อ่ามันจะขยับตัวไม่ได้เลย
อ๋อ มีสาเหตุไหมครับอาจารย์
นะ ก็สาเหตุก็มีหลายอย่างอาจจะเกิดการอักเสบในหูชั้นในก็ได้ หรืออาจจะเกิดการ
พักผ่อนน้อยก็เป็นไหมฮะ
พักผ่อนน้อยก็ ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการอักเสบเกิดจากก้อนแคลเซียมที่เกาะอยู่นะมันหลุดหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อ๋อ เออ
หรือเกิดการคั่งของน้ำในนั้นหรือการไหลเวียนของเลือดที่ไปเลี้ยงหูชั้นกลางมันไม่ดี
อืม
เพราะฉะนั้นยาที่หมอให้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาที่ไปขยายหลอดเลือดเพื่อให้การถ่ายเทของเสียอะไรมัน มันเร็วขึ้น
มันเร็วขึ้นดีขึ้นแล้วแล้วรักษานานไหมฮะคุณหมอให้ยา
ค่ะ
รักษานานเหมือนกันค่ะ
ฉีดยาอย่างนี้ตลอด
ตลอด
ฉีดกลับไปก็ดีขึ้น
ดีขึ้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกใช่
ก็ต้องกลับมาฉีดใหม่ แล้วแล้วหมอบอกไหมครับว่ามีวิธีที่จะรักษาให้หายไหม
หมอไม่บอกอะค่ะ หมอก็รักษาอยู่อย่างเงี้ย
ก็ให้ยาฉีดยาให้ยาฉีดยา
ใช่ใช่
เออ แล้วแล้วคิดไม่อยากจะหายผมว่ามันทรมานนะฮะ
<laughs> ทรมานใช่เพราะบทเวลาที่เขาจะเป็นขึ้นมาเขาไม่บอกเราว่าเขาจะเป็น
อ้าวเขาไม่ได้นัดเราเหรอฮะ
เขาไม่นัดค่ะ
อ๋อไม่โทรมาก่อนนะ
บางทีตื่นนอน ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะลุกลุกไม่ได้แล้ว บ้านหมุนไปแล้วคว่ำ
มันจะ
วูบไปเลย
แล้วล้มไหมฮะเคยเคยล้มเคย
คือตั้งหลักเคยล้มในห้องน้ำ
โอ้โหเนี่ยแหละอันตรายมันตรงนี้นี่แหละรุนแรงขนาดนี้นะฮะเสร็จแล้วอาการนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาการแรก แล้วไมเกรนกับกรด
ไมเกรนมาก่อนค่ะ
อ๋อไมเกรนนี้มาก่อนก่อนที่จะเป็นน้ำในหู
มาก่อนเลย ใช่
ปกติเครียดปวดหัวด้วยสาเหตุเรื่องอะไรฮะหรือว่าไมเกรนมัน
ไม่ ไม่ไม่มีสาเหตุค่ะอยู่ๆแบบอากาศร้อนจัดๆเขาก็จะปวดขึ้นมาตึงค่อยๆขมับแล้วก็ที่เบ้าตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถึงขั้นอาเจียนอากาศเย็นจัดๆก็เป็น
อย่างนี้ไมเกรนน่าจะเป็นสาเหตุของน้ำในหูไหมครับอาจารย์
เอ่อ มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะแต่ว่า
อืม
มันอาจจะมาคู่กันก็ได้สาเหตุก็คือการไหลเวียนของเลือดที่ไปที่สมองและหูชั้นกลางมันมันน้อยลงมันไม่ดีนะคะ
อืม ไม่ดี อ๋อฮะ อ๋อก็อาจจะมีสาเหตุต่อเนื่องกันมา
ค่ะอันนี้มันมันมันต่อเนื่องกันมาได้นะคะ
ใช่
แล้วก็มาถึงกรดไหลย้อนด้วย
ใช่
นะผมว่ามันใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะมันพากันมาเป็นแพ็กเกจเลยนะฮะ
เป็นแพ็คเลยเขาแถมมาให้
เออแล้วแล้วคิดยังไงจะรักษาอะไรก่อนดีฮะ
ก็ไม่รู้รักษาไมเกรนก่อน อยากให้หายปวด
อยากหายไมเกรนก่อน
ใช่เพราะ
แล้วก็ไปหาหมอก็ต้องทานยา
ทานยาหาหมอทุกอาทิตย์หมอนัดทุกอาทิตย์เลยสถาบันประสาท
มีหา สถาบันประสาทเลย
วิทยาใช่
แล้วดีขึ้นไหมครับ
มันดีขึ้นไหมดีขึ้นประมาณสองอาทิตย์ก็ต้องกลับไปอีกก็ต้องทานยาตลอด
คืออยู่ได้ด้วยฤทธิ์ยา
ใช่ ถ้าเจออากาศร้อนจัดๆก็จะปวดพอปวดขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหน้าทิ่มหมอนอย่างเดียวก็ต้องฟักยาแล้วก็หน้าทิ่มหมอนไปเลย
โอ้เนี่ยแหละ ก็ควักยา
ปิดไม่รับรู้อะไรเลย
หาวิธีที่จะทำให้มันหายขาดไหมฮะ
คือคิดหาแต่มันแก้ไม่ได้ก็ต้องเป็นอยู่อย่างเงี้ยตอนนอน
ใช้วิธีอะไรบ้างฮะ
ทานยานอนหลับ
ทานยานอนหลับ ผมว่าก่อนที่จะมาเจอกับบิมคงต้องมีอาหารเสริม
มี
สมุนไพรตัวอื่น
มีทานหลายตัวมากที่เขาแนะนำมา
ๆดีไหมฮะ
ไม่ดี
ไม่ช่วยเลยเหรอฮะ
ไม่ช่วยเลย
มันไม่ให้ผลอะไรสักอย่างเลยเหรือฮะหรือว่า
ให้ผลเสียเงิน
อ๋อกระเป๋าแฟบนะฮะ
กระเป๋าแฟบ
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ <laughs> อ้าวอยากได้ของก็ต้องเสียตังค์อ้าวเสร็จแล้วใครมาบอกว่าบิมมันจะช่วยได้แล้วเชื่อได้ยังไง
เพื่อนแนะนำค่ะคือเขาแนะนำมานานแต่เราไม่เชื่อจนเขาบอกว่าให้เข้าไปดูที่บิมร้อยเราก็เข้าไปดู
อืม เข้าไปดูในเว็บไซต์ใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ อืม
เห็นหน้าผม
เห็น
แล้วเชื่อไหมฮะ
ไม่เชื่อคุณค่ะเชื่อท่านด็อกเตอร์
ดีมาก คุณเชื่อผมผมก็แปลกแล้ว เออ อ่าแล้วทำไงต่อฮะพอฟังดูปุ๊บเอ้ยเอาละลองดู
ก็ลองดูทานทานบิมค่ะ
อือฮึตั้งใจแรกคืออยากหายไมเกรนก่อน
กระปุกเขียว ใช่
แล้วก็บ้านหมุน
ใช่ค่ะ
แล้วกรดไหลย้อน
ใช่
แล้วจะเลือกยังไงก่อนดีฮะตอนแรก
ก็คือไม่รู้อันไหนที่เขาบอกดีทานก่อนเลย
ทานก่อนเลย
ทานก่อนเลย
ทานยังไงครับเลือกเลือกสูตรสี
เขียว
สีเขียวทานยังไงฮะ
เช้าสองเย็นสองเริ่มแรกเลย
เช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
ใช่
แล้วมันส่งผลยังไงกับคุณวิทยา
แรกๆก็มีอาการปวด ปวดจนแบบอุ้ยทำไมเราเป็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นึกด่าอาจารย์ในใจอะสิ
นึกในใจยังไม่ทันด่าค่ะ
<laughs>
อาจจะเป็นว่าแบบเขาตอบสนองกับอาการอาหารเสริมที่เราทานเข้าไป
อ๋อยังเอาใจช่วยอยู่
ยังเอาใจช่วยอยู่ก็แข็งใจทานต่อ
เออ ครับวันที่เท่าไหร่ถึงรู้สึกว่าเอ๊ะมันดีขึ้น
ประมาณเกือบเดือนค่ะ
โอ้โห อาจารย์ครับ
เกือบเดือน
ทำไมคนท่านนี้ถึงไปนานเป็นเดือนเลยฮะ
ผมว่าใช้เยอะไป นะฮะอาการที่พูดถึงทั้งหมด สี่ห้า อาการเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นจาก ที เอช สอง ใน ในเลือดเนี่ยมันเยอะไป
ครับ
มันเป็นต้นเหตุของทั้งหมดเลย
ค่ะ
ต้นเหตุของทั้งหมดเลย
คือมันสูงมาก
มันสูงมากเกินไป
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเพิ่ม
ครับ
ที เอชหนึ่ง
ไม่ไม่ได้ครับคือการที่ใช้สองแคปซูลตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอน
ครับ
ค่ะ
มันก็คือวันละสี่แคปซูล จริงๆมันก็ไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง จริงแล้วไปกด ที เอชสองใช่
ที เอชสองอ่าฮะ
นะครับ แต่ขณะเดียวกัน มันไปเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้อาการรุนแรงขึ้นในขั้นต้น
อ๋อ
นะครับ คือขณะที่มันซ่อมแซมมันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มันแย่ลงนะครับ
อืม
จนกระทั่งคุณซ่อมแซมเสร็จอาการที่ทำให้แย่ลงมันก็ไม่มีนะครับแต่ ในการที่ใช้เยอะไปไออาการที่ที่ ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นแล้วทำให้แย่ลงในช่วงต้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นก่อน ถ้าหากว่าเราใช้หนึ่งแคปซูลทีละหนึ่งแคปซูล
เช้าหนึ่งแคปซูล
แล้วก็ก่อนนอนหนึ่งแคปซูลนะครับมีโอกาสที่มันจะไปเพิ่ม
ก่อนนอนหนึ่ง
ที เอช หนึ่ง นะฮะ
ครับ
แล้ว ที เอช หนึ่ง ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไปกด ที เอช สอง
ครับ
เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นต้นเหตุ ของอาการแพ้ภูมิตัวเองกับอาการทั้งหลายทั้งหมด
อ่าอ่าฮะ
นะครับโดยที่มันยังไม่ทันที่ไปเพิ่ม
ที เอช สิบเจ็ด
ที เอชสิบเจ็ด ซึ่งจะทำให้อาการเหล่านี้มันรุนแรงขึ้น
ครับ
นะฮะเนื่องทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะในแคปซูลมันมีองค์ประกอบเยอะแยะไปหมด
อืม
แล้วเราเราก็ได้ผลรวมออกมาในเชิงนี้เพราะฉะนั้นใช้หนึ่งแคปซูลก่อนตอนเช้า
ครับ อืมฮึ
หนึ่งแคปซูลก่อนนอนมันก็เพิ่ม ที เอช หนึ่ง แล้วก็กด ที เอช สอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
โดยไม่ทันที่จะไปเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด นะฮะแล้ว ผมว่าอาจจะใช้เวลาน้อยกว่า การใช้สองแคปซูลต่อวัน
อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำ
สองสองแคปซูลต่อสองครั้งต่อวันจะดีกว่าซะด้วยซ้ำสำหรับอาการโรคหมุนเนี่ยฮะที่เราพบเนี่ยนะ
อ๋อ
คือโรคหยุดหยุดหมุนเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับทุกวันนี้ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ไมเกรนหาย
หายห่างตอนนี้หมอนัดสี่เดือนแล้วค่ะ
โรคไม่หมุนแล้วตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
มีความสุขเหรอฮะ
มีความสุข
เหรอฮะผมว่าโลกหมุนมันสนุกดีนะฮะ
ไม่สนุกลองเป็นดูมั่งสิคะ
มันมึนๆดีนะฮะอะไรที่ไม่ชอบจะได้ไม่รับรู้มันบ้างนะฮะ
จะได้รู้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ
ลดกรดไหลย้อนก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้น
เอ
ผลข้างเคียงดีขึ้นหมดเลย
อ แล้วทุกวันนี้รับประทานยังไงครับ
เช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อ่าเห็นไหมก็ตรงกับสูตรที่อาจารย์บอกเลยนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าคุณพ่อทานเหมือนกันฮะอาจารย์ เออคุณพ่อเป็นโรคหมุนเหมือนกันนะฮะแกคงแบบว่าไม่ค่อยอยากเห็นหน้าผมก็เลยจับโรคให้หมุนซะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ
ร่วมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation บิม โทร ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์